เห็ด ครับเห็ดบด เห็ดบดเห็ดฟางครับ กล้วยมัน คนหลายครับตรงนี้ บักกล้วยบักกล้วยใหญ่ครับบักหวีบักใหญ่เลย ไข่มดแดงมดแดง
ก็แล้วเนาะซื้อไปเอ็ดของขายเนาะ
บักกล้วย ไข่มด
มาซื้อไปเอ็ดของขาย
โอ้ตั้ง มีทั้งแม่มันเนาะมดแดง มะขามเปียกเจ้าขายตัวไหนนะ ไหมคะ
ไหนคะตัวไหนตัวนี้วะ
แม่ค้าไม่ตอบ
แม่ค้าบ่ได้ยิน มีคน นางจักรจันทร์ครับโอ้อันด้วง อันบงนะครับบงกำลังออกเป็นตัวด้วงเลย นะครับบรรยากาศตลาดนัดไทยลาว อำเภอธาตุพนมครับวันนี้ เอาจานอัน เขาเอิ้นที่สั่งเขาบงอย่างอันนี้
อันนี้นางอีหยังวะ
นางอยู่ในต้นคูนนะคะ
นางในต้นคูนเลยเนาะ
ธรรมชาตินะจ้า
ดักเด้เนาะ ออกแล้วครับขายจานเท่าไหร่ครับ
50 บาทจ้า
จานละ50 บาทนะครับของสูงแล้วก็ปีนึงมีเท่านึงเด้อครับอันนี้
แม่นแล้ว
แนวมันนี่
ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งจ้าเห็ดจานละ 50แล้วค่ะ
ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง ร้านเด็กกับแมงดา
อันนี้มันคือนางในกองคูนเขาก็จะเขาเอิญนาง จานละ50จ้า จานละ50เห็ดธรรมชาตินั่น
ครับบรรยากาศตลาด
50
นัดไทยลาวธาตุพนมเช้าวันนี้ครับวันจันทร์ครับ สินค้าอาหารครับพืชผักหมักคงหมักพริก เห็ดบด ปลาซิวน้อยครับ เอาคนขายไปใส่น้ำปลาซิวน้อยนี่ครับ ด้านนี้ก็มีไข่มดแดงครับ ไข่มดแดงน้องบัว บรรยากาศตลาดเช้าวันนี้ คึกคักคึกคัก เขียดด้วย เขียดน้อยดอกกระเจียว กับ ปูนา
อันนี้คู่เจ้าบาทจะตาย 50 บาทจ้ะ
ไม่เป็นไรกระปู ไม่ละซาวกับปูนามันจะโตสี่โตเนาะ
เป็ดตู
โอ้มันมีสองงานสองด้านดิโอ้ ครับสองต่างอีปู โอ้มีขนุนออกแล้วครับ มีขนุนน้อย ขนุนน้อยเลยครับ คู่จะได้ไหมคะ
50 บาทจ้ะ
คนละ50ครับบ่ได้แถมคู่ได้เนาะ
ไม่ได้แถมจ้าใส่ถุงให้จ้า
<laughs> โอ้เดี๋ยวครับ ฟังดีนะ โอ้ ได้บ่
จ้า
ครับแมงขนุนน้อยครับพอดีคั่วครับ
จานละ50 บาท
ก็ปลาแกงสะดอกกระเจียวพอดีเลยเนาะ
เออพอดีแซ่บ
พอดีแซ่บแล้วครับ
กินมันก็แซ่บต่างกัน
นะครับ ตัวนี้ แมงขนุนกำลังออกครับ คุณเฟิร์สคนนี้แมงขนุนครับสะออนเด้ ไหลคน ครับ
นี่ก็แม่นนี่แม่ขนุน
จะไป
ขีด50บ่
ต้านได้หลายลีเนาะ
งาม
ครับ
คู่ละ50 บาท
ทางละ50
โทรหาเดียวซ้ำกัน
ทางละ50 บาทครับ ป่า
ได้บ่ทอดนะ
นี่คือเบ้าครับ
ตัวบ้าวเด้อ
คุณนางไม่ตองครับ อันนี้ปลาแห้ง นี่เป็นปลาแห้งปลาสดครับ เดี๋ยวก็ไม่ค้ากันนั่งสลอนอยู่ครับวันนี้ อาหารจากพี่น้องฝั่งลาวเขาครับ สินค้าตามฤดูกาลครับสินค้าตามฤดูกาลเด้อครับเห็ดนอกเห็ดแห้ง ปลาแห้ง โอ้ ขายไม้เด้อไรอันนี้ครับ
ไม้ละ20 บาทเลยเดี๋ยวบ้าน
ไม่ละซาวดิโอ้ครับดิ่งพระสุธา ดิ่งพระสุธาปลาแห้ง กับไข่มดแดงครับ หน่อไม้ต้ม หลายครับหลายครับหน่อไม้ต้ม
ว่า 400 ว่า450แต่ไอเอ้ย
ผักหวานครับ ครับ ผักหวาน
วัน
ผักหวานเห็ดบด
เดียว 400 450เว้าเดียวนะ
ซื้อซอยในไอ
ผักหวานจานก็เด้อ
แต่50 บาทไอซื้อซอย
50 บาทเนาะครับ เดี๋ยวกัน ครับช่วงนี้ผักหวานป่าครับกำลังออกหลายๆเลยครับ
เว้าเดียวว่าอันนั้น 450เอา2 โล
นั่นแหละเขาจังบอกว่าอันนั้นเออให้อันให้เพื่อนไปทอนซะ
ไข่มดแดงกับ 50
แล้วค่อยทอน200
สวัสดีครับแกงผักหวานใส่ ไข่มดแดงครับ โอ้ เบ้าออกลายนะครับ
เบาเบา
เบ้า
มันบ่ส้มบ่มัน
บรรยากาศตลาดนัดไทยลาว เช้าวันนี้ครับ อำเภอธาตุพนมครับมีทุกเช้าวันจันทร์และวันพฤหัสครับ พี่น้องก็มาเที่ยววัด มาเบิ่งมาหาได้ครับกับข้าวกับน้ำหลายครับ หลากหลายเมนูกับอาหารตามฤดูกาล ปลาเห็ด
ไปเดินเดินเดิน เดินลูก
เห็ดบดเห็ดบดเห็ดกระด้าง เอานี่ครับ โอ้อยากเบิ่งเห็ดกระด้างเนาะ
จากโลพอหรือเปล่า พอดี
จักบาทก็เห็ดกระด้าง
40 บาท
เป็นโลบ่
โดยขายเป็นกิโลสี่
โลละ40 บาทครับ เห็ดกระด้าง ปลาแห้ง
ปลาแห้งจ้า
ปลาแห้งปลาแห้งผักหวาน ไม้อ่อยไฟ แล้วก็มีหนัง หนังพวงละเท่าไหร่50บ่
ชาวบ้านไอ้
อ๋อหนังพวงละ20ครับ
พวงละซาวจ้า
ครับหนังควายแท้ๆเลย โอ้นี่ครับข้าวจี่ครับ ข้าวจี่พี่น้องทางฝั่งลาวเขาเป็นข้าวจี่บ้านเราเอิ้นขนมปังครับ ข้าวโพดเบิ่งเอาพี่น้องครับหลายๆครับ
ตัวบ่จ้า 40 บาท40 บาทเด้อสีชมพูเด้อ
ถั่วลิสง มักถั่วดินโอ้แกะให้เบิ่งพร้อมเนาะ
แกเบิ่งพ่องาม
เม็ดสวยเม็ดงามเม็ดเต็มครับ ถั่วลิสงถุงละ
40 บาท
40 บาทนะครับ
โลละ 40 บาท
อันนี้มันเม็ดครับโอ้เม็ดงาเนาะงาดำ
งาดำ
งาดำ
พอดีเลยละเลยไปหน่อยหนึง
นะครับพี่น้องครับ
อันละ 20 บาทจ้า
ปูครับ ปูครับ โอ้20 บาท
ที่หลอด ข้าวจี่ฝรั่งนะ สวัสดีพี่ๆ630
โอ้นี่กุ้งครับกุ้ง
ขีดละ17 บาท
กุ้งสดมีผักหวาน
เป็นโลนะ
เห็ดบด
เออ
17
ติดเอาเจ้าชอบเป็นโลนะโลหนึ่งละ450
ไข่มดแดงครับปลาปู อ้าวปูคือขาหล่นมันเลยยายปิดออกบ่ ปูบ่มีขาเลยครับ ปูบ่มีขานะครับ
ตอนมานะก็เก็บ
อ๋อครับ ปลาเป็นแกงคอครับ
แกงคอกองละ100จ้า
ไม่แกงคอกองละ100มีผักหวานมีเห็ดบดด้วย
40 บาทจ้ากองหนึ่งน่ะ
ครับ
40
กล่องละ40 บาทเห็ดบด ครับ แมงคอครับ ตรงนี้เป็นแกงคอแล้วแมงแกงจิกยังบ่มีเนาะ
ยังไข่มันพอออก
บ่กำลังออก
หน่อย
อ๋อเกาลัดครับ เกาลัด ถั่วลิสง ไข่โลเท่าใดครับถั่วดินเนี่ย
35 3 โล 100
3 โล 100แล้วก็35 บาท 3 โล 100ถั่วลิสง ครับบักถั่วต้มบักแตงแต่นี่ไข่ไก่ไข่เป็ดไข่ไก่ครับ ไข่เป็ดไข่ไก่ มาเบิ่งปลากับปลาตอง ปลาตองปลาตองครับ ปลาตองปลาไข่ ปลานิลปลา จานละ20 3 กอง 50บริการเสาะเกตให้พร้อม มันครัวให้เรียบร้อยครับ ครับ
มาได้พี่จ๋า
ลาดนะครับอันนี้กับ ช่วงนี้สตรอเบอรี่ออกหลายๆเนาะ สตรอเบอรี่
หลาย น้ำจิ้มเพิ่นมีให้
สตรอเบอรี่มาแต่ใส่เนาะครับ
ของลาวได้บ่
มาแต่ลาวคนบอก
ของเหนือผัด
โอ้
หวาน
ทางเหนือของลาวนะ
บ่ทั้งของ
ของไชยบุรีเนี่ยเนาะ
ทางเหนือผัดหวานอันนี้ผัดส้ม
ส้มบ่ได้ลูกหวาน
ส้ม ที่เมืองเจ้าจากคนนั้นก็ได้
ครับ โลเท่าไหร่ฮะ
โลละบ่นะ เอาโลนึง
สตรอเบอรี่ ไข่มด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 ครับ กินตามอาหารตามฤดูกาลครับเขือเทศ บาทนะ กระสอบตัวไหนหันไหมคะ
โลละ10 บาท
โลละ10 บาทปลาตัว ปั่นแจกเนาะโลละ10 บาท เอาไปใส่ตำหุ่งเซฟในบางเขือนี้เนาะ
เอาพอดีเป๊ะหลายแถมแน่
ผักหอมผักบัวผักชี โตปลาเปิดครับ ปลาสดสด
เด้อซื้อปลาสดๆเด้อ
อันนี้ก็เฮ็ดบดออกหลายๆนะครับ เฮ็ดบด บดเฮ็ดบดกับพี่น้องเอ้ยยามนี้ ไข่มดแดง เห็ด อันนี้มีอย่างกัน หน่อไม้ครับหน่อเหลาเนาะ
เนาะอ๋อจ้ะ
หน่ออ้อบ่
ให้ย่านลูก
เบิ่งไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย ไข่น้อย ไข่น้อยไข่ตึงครับ 50 บาทครับ ไข่มดส้มไข่มดแดง อืม
ก็จังกิเลสนี่บ่
ไข่มดแดงครับ
มัน
ไข่มดแดง เป็น แมงสร้างเนาะ
ครับแมงช้างครับ แมงช้างน้อยถุงละ 200 ครับ
เขียวๆอ๋อแมงสร้างน้อย อ๋อ
ครับอันนี้100อันนี้50ขอบคุณครับ
บรรยากาศตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมเช้าวันจันทร์ครับ ทำบรรยากาศลมพัดเย็นๆวันนี้ครับ แม่ค้าก็เย็นๆโอ้งามเนาะ มะเขือเรานะ
เออมะเขือเรางามอยู่
มัสลีแล้วก็งาม อันเดอร์ครับ กบ แมงกินูน แมงกินูนไข่มดแดงบักอื้อ โอ้ปูแดงยังมีอยู่เนาะยามนี้เนาะ พี่น้องผู้ใดหาปูแดงกัน มีอยู่ครับ จะหายากแล้วครับปูแดงยามนี้
โล50เอาโลหนึ่ง
50
2ของอีเฮ็ด
หน้านี้ไข่มดแดงหลายครับ
2 โอ้ยกระหาโลของหอย1,280 บาท พริกเด้อ20 บาท20 บาท
โอ้ยบักแตง หมักแตงเป็นกระสอบเลยหมักเขือก็ยกกระสอบครับ เขือบักนาว ไข่มด ไข่มดแดง ดอกผักติ้ว ติ้วผักติ้วมากกัน ตาล
หมักเดือเด้อจ้าหมักเดือกินเมี่ยงเด้อจ้า10
มักเดือ
บาท
บักเดือบ้านนี่บ่ได้เนาะ
10 บาทจ้า
10 บาทครับบักเดือไปเคยกินครับ
ปลาแห้งเด้อจ้าปลาแห้งเด้อ
เดือบักเดือ โอ้บักเขือบักถั่วหน่อยงามเนาะ บักถั่วครับเขียดน้อย พี่นะครับเขียดน้อยขายเป็นกูถังครับ ถาม
จักบ้านในตะกร้านะ
อัน
กระปูนะ
กระปู
20 บาท
ซาวบาท
เอาให้แน่
มักตาลครับ
จ้องไปทีไปจ้อง
อันนี้ก็ของสูงเนาะ
ของ
ของสูงหากินยากได้มักตาล
นี่หมดไก่หมดสมคนจักบาท
อันนี้ก็มีกบมีเขียด
มันสิคูขี้ดินใส่ของเจ้าอ่ะ
ครับ ปลากระปู ครับปูนาปูนี่ครับ ปูนาปูนี่ หนีบกระปู ครับบรรยากาศตลาดเช้าวันนี้ครับ โอ้ เจ็ด
พอแล้วซื้อเขาแล้ว
ไข่มดแดงแมงแข้ง แมงกีรอ ที่รอก็มี แมงกีรอแมงกีโนน พ่อละโอยพ่อละพ่อละ โอ้ยสอนได้เอามาได้นำแมงกีโนนน้อย
สิทอนบอกหรือบ่ทอน
ไม่ข้าวไม่ทอน
บ่ได้ล บ่ได้ต่อบ่ได้ต่ออยู่เด้อ
เห็ดกระปู หน่อไม้
ไม้
ปูนา ถุงเท่าไรปูนา
ปูนะ ถุงละ20 บาทซื้อซอยนี้
โอ้ถุงละ20 บาทครับปูนา
จ้าถุงบักหลายๆนึงได้ถุงหนึ่งนะ เต็มเลยกระปูพุดอย่างดีมีแต่ตัวงามๆเขาเห็ดเป็นใหม่ยังใหม่20
ครับครับ
บาทอันนี้ซ้ำสองใหม่
ครับครับ
ซื้อซอย
ครับ บรรยากาศตลาดเช้าวันนี้ครับ อำเภอธาตุพนมมีทุกเช้าวันจันทร์และวันพฤหัสบดีครับ โอ้ตอนนี้บ่ ปกติไหวมาอยู่แถวนี้ก็บ่เห็นครับวันนี้ ไข่มดแดงมดแดงหอย
ทราย
หอยทราย หอยทรายน้ำโขงหอยทรายน้ำโขงบ่
แม่นหอยทรายน้ำโขงอันนี้ลูกต่อ
ต่อ
นี่แมงกิโล
แมงกิโลกระด้งเท่าไหร่
กระด้งละ100
กับอันแมงกิโลนี่ได้
แม่น
อ๋อครับ ละ100ครับกระหลายอยู่ได้ครับ กิโล ข่า